สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็มาใส่แป้งนะครับ ด้วยกันขึ้นของด้วยกันกับพี่เอนะครับ ตอนนี้ก็รอใส่อยู่นะครับ นั่นรถผมครับ ตอนนี้ก็เป็นรถพี่เอครับป๊าดไม่เจอกันแป๊บเดียวนะครับ พี่เอ จัดกระจกนาซ่าใหม่นะครับไป โอ้งามแต่ว่าผมว่าผมต้องจัดแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยบ่ได้แล้วดิเนี่ย รถใครเจ้างามกว่าแล้วเห็นว่า เอ้ยนะครับ ถ้ายังไงผมจัดแน่นอน ใส่เที่ยแล้ววะคิดไปคิดมาแล้ว คือพี่เราเขามีกระจกนาซ่าอยู่แล้วนะครับ กระจกนาซ่าที่เอาออกมาจากคันเดิม แล้วก็พี่แกไปเก็บจากคันนั้นคันนี้มาใส่เนี่ย แล้วก็มาเช็ดเอานะครับทำความสะอาดเอา พี่แกดูแลรถดีครับ บอกไว้เลย นะครับ แล้วก็ ขากระจกก็คือ ของเก่าอยู่แล้วนะครับ ของเดิมนะครับ ขากระจก ก็เลยมาเรียงนาซ่าก็เลยเป็นสวยเลยนะครับแกมแมวแมงพิกิต <laughs> เป็นนีโน่วิกเตอร์นะครับท่านผู้ชม344ครับรุ่น limited นะครับ นี่ครับ ก็ที่เห็นใหม่ก็มีกระจกนาซ่านะครับ เนาะ รถบ่ได้ล่างมาท่านขนาดบ่ได้ล่างเด้เนี่ย นะครับเดี๋ยวจะพาดูรอบๆคันก่อนครับ นี่นะครับที่ว่าอยากขี่รถน้ำมันบ่อย่างดอก ผมก็บ่รู้ดอกรายได้ดีบ่ดีนะแต่ว่ากะ มันสะดวกสบายก็คือตรงนี้นะครับผมเอาลูกเอาเมียมาด้วยก็ ผมจะเอาถังน้ำขึ้นแล้วก็เอา หม้อข้าวหม้อแกงขึ้นแล้วครับธรรมดานะครับแต่ว่า ของผมมันติดอยู่ที่ถังก๊าซนะครับมันเอาขึ้นไม่ได้นะครับน้ำหนักมันเต็มแล้วครับ ดูนะครับแค่นั้นก็จะเกินนะครับ รถผม นะครับ มันเอาขึ้นไม่ได้ครับ นี่แหละครับที่ว่าผมอยากขึ้นรถน้ำมันนะครับผมไม่รู้ว่ารายได้มันจะเท่าไหร่นะครับจะดีไหมไม่ดีไม่ดีผมไม่สนใจหรอก ผมเอาแค่ ไปเรื่อยๆนะครับก็คือ วิ่งแบบไปตามสไตล์ผมนะครับก็คือวิ่งไปนอนไป <laughs> นะครับโอ้อันนี้ซื้อมาอยู่เนี่ยเห็นมาก็ได้ นาซาตัวนี้ ใบไม้สองใบน่าจะซื้อใหม่ครับ นี่ครับ นี่ครับรุ่นนี้จะเป็นที่ปั่นจระบี นะครับจะอัด จระบีจะอัดเอาเองนะครับพวกหูแหนบพวกโบกี้ นะครับมันจะทำการทำหน้าที่อัดของมันเอง พระเจ้ากดใส่วะ นี่เวลาเขาเติมเขาตรงนี้ นี่แหละกดนี่แหละเนี่ย มันนี่แกนั่นนี่ปั้นเนี่ยวะข่อยบ่ฮู้จักดอก นี่ครับหางนะครับหางก็เป็น หางรุ่งเจริญนะครับ ICK นะครับเนี่ย คัดสีหางก็เงาเงาเลี่ยมๆครับ มาดูตัวท้ายครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม นี่ครับท้ายนะครับบังฝุ่นท้าย สวยงามนะครับพี่เอไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ เพิ่มเติมของพี่เอก็คือพี่เอมาดูแลรักษาทำความสะอาดเอาแต่ก่อนพี่สุทิน ทำไว้นะครับ พวกบางฟงบางฝุ่นนี่พี่ขี้แกทำไว้นะครับ แต่ว่ามาถือไอเอแล้วข้างล่างดีป่ะเนี่ยเอ้ยนะครับ ไม่เยี่ยมเลย นี่แหละผมอยากได้ไฟท้ายนี่นะ เฮงไหนที่ได้วะ ลักเอาเลยวะ ลักเอาเลยวะ <laughs> นี่นะครับ บางฝุ่นตัวแม่นะครับโอ้สวยงามเลยครับ ถังน้ำมันก็เป็นถังน้ำมันอยู่ว่า400 ลิตรพุ่นบ่400หรือ300 400พุ่นละเนาะ100 ลิตร2 3 400 400 ลิตรอยู่ดอก นี่ครับกับเวลายกหัวมันจะยกง่ายหน่อยก็คือเป็นระบบ กดไฮดรอลิกแบบกดเอานะครับระบบไฟฟ้าบ่ ยกหัวขึ้นเลย แก๊สแก๊สแก๊สเลยนะครับ สะดวกสบายครับ รถน้ำมันไม่ต้องแบบ คือรถก๊าซก็ดีครับรถก๊าซเราก็ผมก็รู้เรื่องรายได้ของผมแล้วเนาะรายได้ผมก็ ผมบริหารเรื่องรายได้ของผมก็ เข้ากับครอบครัวโอ้น่าเรียดตัวนี้ไหม เข้ากับครอบครัวผมแล้วนะครับ รายได้ผมแต่รถน้ำมันนี่ผมไม่เคยขับนะครับ ผมไม่เคยขับ ผมไม่ได้ขับนานแล้วว่ามันบ่เคยขับเคยขับอยู่ขั้นเบอร์2นะครับแล้วก็ ผมไม่รู้เรื่องเรทเรื่องอะไร กับรถพวกนี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ว่าเพิ่นได้หน่อยได้หลายนะครับ บางทีพี่แกอาจจะได้เยอะกว่าผมนะครับ อย่างของผมนะครับ 3,000เนี่ยผมรู้อยู่แล้วเอาเที่ยวละ 3,000เนี่ยตายตัวนะเอา 2,000 กว่า 3,000นะครับ โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 2,800 3,000ไป 3,000นะครับ รายได้ของผมผมรู้แล้วครับ แล้วก็ผมก็บริหารไป เที่ยวนี้พันนี้ให้เมียพันนี้ให้เมียพันนี้ไปถางวดรถจังซีนาครับ ผมจัดแจงไว้แล้วนะครับ ถ้าผมมาขึ้นคันนี้นะครับ ถ้ารายได้คันนี้มากกว่า 3,000นะครับ มันก็ดีไปนะครับ แต่ถ้ามันได้น้อยกว่าล่ะ แม่นว่าพี่น้องนะครับ แต่ถ้ามันได้น้อยกว่า 3,000นะครับ รายได้ที่ผมจัดแจงไว้เมีย 1,000 แม่ 1,000งวดรถอีก 1,000นะครับ เกิดได้ 2,000 ทีเนี่ยเอา ผมต้องหยุด ใครคนใดคนหนึ่งต้องไม่ได้ใช่ไหม นะครับ นั่นแหละเหตุผลที่ยังไม่กล้าขึ้นนะครับ แต่ก็ขอครับขออยู่ ไม่ใช่ไม่ขอนะครับ ขอเอาคันนี้อยู่ แต่ว่า ก็แล้วแต่เถ้าแก่ครับ ให้ขึ้นก็ขึ้นไม่ให้ขึ้น ผมก็ไม่ขึ้นครับ ผมก็เสี่ยงเหมือนกัน เพราะว่า เรายังไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไรนะครับ คือยังต้องแบบ ยังต้องแบบ ได้ใช้ตังค์อยู่นะครับ เราไม่ได้รวยนะครับ ดุมตัวนี้เป็นสีแดงนะครับท่านผู้ชม คือเงินที่หาแต่ละเดือนยังแบบ ยังแบบว่าเขาเงินยัง ยังแบบว่าลงโตกันอยู่นะครับ ยังชักหน้าไม่ถึงหลัง แบ่งเงินพอดีพอดีพอเปะเปะเปะเลยนะครับ ถ้าวันไหนวันหนึ่งช็อตขึ้นมาแม่มึงยังอ่ะ โอ้ ว่าแตกเสียวะ ว่าแตกเสียวะ แน่นอน คัสซีรุ่นใหม่ๆจะแบบออกมาก็รูเยอะๆอย่างนี้แหละครับ ตัวนี้น่าจะซับ2ชั้นนะครับ แล้วก็ซับตัวนี้ด้วย ตัวจานนางว่ายกขึ้นอีกตัวนี้ นี่ครับชัดซีแท้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวซับรองขึ้นมาอีกนี่ยาวเลยนะครับ ยกจานหนางว่าขึ้นอีก สิขึ้นในข่อยง่ายว่าก็ว่า ผมตัวนะสอนนะ <laughs> ก็สวยงามนะครับท่านผู้ชมรถใหม่ก็ธรรมดาครับ มันก็ต้องงามอยู่แล้วนะครับ สิมีบุญวาสนาได้ขี่วะเนาะ ผมว่าถ้าไม่ซื้อเองนี่ไม่ได้ขี่นะ <laughs> แม่นบ่ท่านผู้ชม มันต้องซื้อเองวะ เดี๋ยวผมซื้อเองเลยเนี่ยบุญแล้ว ตังไม่มีครับ ซื้อเองไม่ได้นะครับ <laughs> แต่หาเช้ากินค่ำอยู่ทุกมื้อนี้ยังกัน ซักหนาว่าถึงหลังอยู่พี่น้องนี่นะครับรถพี่นะครับเบอร์16นะครับก็จะมีเบอร์ติด มีเบอร์ติด นี่ครับของผมแต่ก่อนก็มีนะครับผมแกะออก เดี๋ยวเขายิงถูกตัวนะครับ <laughs> แล้วเขายิงถูกตัวผมเลยแกะออกนะครับ เดี๋ยวผมจะหามาติดใหม่อยู่ <laughs> นะครับสวยงามนะครับท่านผู้ชมรถพี่ดูแลได้แบบ ก็ดีนะครับถือว่าสวยเลยแต่ก่อนสเกิร์ตก็ เลเทก็นี่นะครับพี่แล้วก็มาจัดแจงใหม่ เนาะ พี่แกก็มามัดมาหาอะไรมาปะมาอะไรมันก็ดูดีขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ มีธงมีอะไรเข้ามา เสริมเข้ามานะครับพี่ขับคันไหนก็สวยคันนั้นแหละครับแกดูแลรถดีนะครับ แต่งดี แต่งรถดีครับพี่ แต่งรถรักษารถดูแลรถดีครับไม่ว่าจะเป็น แกขับคันไหนเห็นไหมคันเบอร์9นะครับคันเบอร์9แกขับมาแป๊บเดียวนะครับใส่บางฟงบางฝุ่นถูล่างเสร็จล่อเหลี่ยมเฮ็ดสีเฮ็ดอะไรนี่ เรา มันเห็ดเราขยันเห็ดนะครับ คนขยันนะครับพี่ คนดีด้วยนะครับ เป็น ที่รัก ของเพื่อนฝูงนะครับ นี่แหละครับทำงานนะ ไปคนเดียวไปไม่ได้หรอกครับ มันต้องมีเพื่อนมีฝูงครับ บ่คือข่อยดิ <laughs> ตัวนี้เอามาแปลงใส่หน้าตัวนี้ก็ได้ดิท่านผู้ชม ว่าไหม ใส่หน้าวิกเตอร์น่ะ ใส่เฉพาะหน้าได้กันนะครับ เห็นของข้าเจ้าเห็ดอยู่ รับแปลงรับอะไร หัวข้างบนเป็นไฟ LED มาเลยครับ รุ่นใหม่ มาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม หากผมพูดอะไรไม่ถูกต้องไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ